สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout ครับดำเนินการโดยบริษัท Heaven Better จำกัด จำหน่ายระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิดสำหรับคลิปนี้ ก็จะมาแนะนำสินค้าของยี่ห้อ Yamaha ส่วนสินค้าจะเป็นอะไร รุ่นอะไรตามไปดูกันครับเอ่อแล้วก็ตัววิดีโอที่ท่านได้ชมไปเบื้องต้นนั้นนะเป็นตัววิดีโอ intro ก็น่าจะพอเดาออกได้ว่าเป็นสินค้าเป็นอะไร ตามไปดูกันครับ ตัวนี้ครับเป็น Yamaha AG ศูนย์หก MK II Live Streaming Mixer เป็นมิกเซอร์ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้ในลักษณะเป็นสตรีมมิ่งโดยตรงเลยฮะสตรีมมิ่งก็คือการออกอากาศนะฮะส่งสัญญาณเป็นผ่านอินเทอร์เน็ตสดๆ จะใช้ในส่วนของอันนี้ก็ได้ฮะส่วนของการประชุมออนไลน์เป็นลักษณะเดียวกันก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว interface ไปเอ่อก็หน้าตาประมาณนี้ศูนย์หก จริงมันจะมีอยู่สองรุ่นนะศูนย์สามกับศูนย์หก แต่วันนี้หยิบเอาตัวศูนย์หก มาเอ่อมาทำคลิป ก็ถ้าเป็นศูนย์สามก็จะมีเป็นช่องเดียว ช่องใหม่ตัวนี้ช่องเดียว แล้วก็จะมีเป็นสไลด์หนึ่งสไลด์ก็ลักษณะคล้ายๆกัน ถ้าหยิบไปใช้ มาดูหน้าตามาดูแต่ละปุ่มแต่ละช่องกันดูฮะ ตรงนี้เป็นช่องใหม่เป็น combo jack ช่องใหม่ combo jack ก็ใช้ได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ phone แล้วก็ปุ่มใช้งานก็จะใช้ไลน์ ก็กดลงถ้าใช้ไมค์ก็ไม่ต้องกด สัญลักษณ์บอกไว้ ตรงช่องที่สองนี้จะเป็นกีตาร์ แล้วก็ไลน์ นี่กีตาร์ก็กด ตัวนี้ เพื่อจะลดสัญญาณลง ให้เหมาะสมกับกีตาร์ ส่วนไลน์ช่องไลน์ก็จะใช้ไมค์ถ้าใช้ไมค์ตรงช่องนี้ก็ไม่ต้องกดเหมือนกันนะตัวนี้ ถ้าใช้ไลน์ก็กดลง มาต่อตรงนี้ปุ่มไฟ Phantom ก็คือทั้งสองปุ่มแหละ Phantom ก็บางทีเราใช้ Streaming เป็นเป็น ไมค์คอนเดนเซอร์ ไมค์คอนเดนเซอร์ก็ เอาไปเสียบกับตัวช่องนี้แล้วก็กดไฟตัวนี้ ไมค์คอนเดนเซอร์ที่เราใช้ Streaming หรือใช้ทำพอดแคสต์หรือออนไลน์ต่างๆนานาเช่นว่า ทำประชุมออนไลน์ขายของออนไลน์ แล้วพวกนี้เราก็จะสมมติจะใช้เป็นตัว ไมค์คอนเดนเซอร์เพราะไมค์คอนเดนเซอร์มันไว ตอบสนอง เสียงได้ไวมาก แล้วก็เสียงนี่จะออก ไปทางกลาง แล้วก็แหลม หน่อยๆ ก็เลยเหมาะกับการสตรีมมิ่ง การพูดการคุย เอ่อต่อมา เอ่อปุ่มปรับความแรงของสัญญาณหรือว่า gain นะสองปุ่มนี้ก็ปรับเอาก็ เสียบแล้วมันมัน gain มันยังไม่ได้จะเบาไป อะไรก็ ขนาดยัง ระดับสัญญาณยังไม่ได้เราก็ลองปรับดูปรับดู ปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มตัดเสียง ตัดเสียงก็คือมิวตัดเสียงมาชั่วคราวที่เรา ตอนนี้เราอาจจะไม่ต้องการให้เสียงออกไปละ อ่าตัวนี้ข้ามมา ตัวนี้ปุ่ม คอม อี คิว Reverb ก็ ก็จะใช้ก็ต้องกดกดตัวนี้ ทีนี้ ปุ่มพวกนี้มันจะมี มันจะมี เอ่อเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันนะนะ ต้องไปโหลดตัวแอปพลิเคชัน ลงมามาในโทรศัพท์ เพื่อ เพื่อที่จะ เข้าไปดูในในรายละเอียดเพิ่มเติมปรับเพิ่มเติมตรงนั้นเพราะตรงนี้ปรับได้เล็กน้อยเอง แล้วก็ปุ่มตรงนี้ก็ปุ่มเลเวลครับปุ่มปรับความดัง เอ่อตรงนี้ปุ่ม Input เป็น Stereo Input Stereo ก็เนี่ย แอล อาร์ แอล อาร์ แต่ว่าเป็นแจ็คไม่เหมือนกันแค่หนึ่งนี่ อาร์ ซี เอ นี่ phone ตัวนี้ก็ปุ่ม High ปุ่ม Low ก็เวลาจะใช้ High ใช้ Low ก็กดตัวนี้ High นี่ส่วนมากก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ดนตรีฮะเป็นพวก คีย์บอร์ดนี่ฮะ กีตาร์ ก็ เสียงมัน สัญญาณที่เข้ามามันค่อนข้างจะแรง ก็ผ่านช่องนี้ได้ ไม่ต้องกดลง ถ้าเราจะใช้สัญญาณพวก พวกไลน์พวกออกอะไรพวกนี้ก็ ก็ใช้มาที่ low เพราะสัญญาณ จะต่ำกว่า แล้วก็มาตรงนี้ก็ปุ่ม ปุ่ม Headset แล้วก็ปุ่มไมค์ ใช้ร่วมกันนะครับใช้ร่วมกับทางช่องนี้ก็เห็นไหม Two Channel หนึ่งถ้าเกิดเราใช้เสียบ เสียบเสียบไมค์อาจจะเป็นไมค์เป็น สามจุดห้าครับ สามจุดห้า เสียบเข้าช่องนี้ก็จะช่องนี้ก็จะโดนตัดเลย ก็ใช้ช่องนี้ หูฟังถ้าเสียบหูฟังตรงนี้หูฟังตัวนี้ก็จะโดนตัด อันนี้ก็ไว้ใช้ลักษณะ เป็น เป็นหูฟังชนิดที่ว่ามีมีไมค์อยู่ด้วยนะ นี่ก็หูฟังเสียบตัวนี้ไมค์เสียบตรงนี้ ก็คุยกันไปอาจจะเป็น สตรีมมิ่งเกมฮะ ตรงนี้ก็สัญญาณ aux ก็เอาแหล่งเสียงที่เป็น aux เข้ามาได้ ส่วนตรงนี้ Streaming Out ก็จะมีเป็นสามขีดสาม สามตำแหน่ง อันนี้ก็คือตำแหน่งแรก Dry ก็เอาสัญญาณช่องที่ ช่องที่หนึ่งที่สองอ่ะไปอาจจะไปที่ ออกไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ออกไปที่แท็บเล็ต เพื่อไปใช้งาน เอ่อ input ที่สองที่เป็น mix นะฮะ input mix input mix ก็คือ ทำการ broadcast broadcast แล้วก็ input ที่สามเนี่ยเป็น loopback ไอ้ loopback นี่ก็คือการเอา เป็น stream เกมหรือ broadcast ก็คือการนำสัญญาณจากตัว ตัวแหล่งแหล่งสัญญาณเช่นว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเข้ามาร่วมในการ stream ก็คือแล้วก็ส่งออกไปทั้งสองสองอย่างก็คือทั้งภาพทั้งเสียง แล้วก็ตรงนี้ปุ่ม Stereo Out ก็ Output ที่เป็น Stereo ก็เอาไปใช้ ก็แล้วแต่จะใช้ทำอะไร เป็นสัญญาณออกนะ ตัวนี้ Monitor Out ก็ไปเข้าที่ Monitor แล้วก็ปรับ ปรับปุ่ม ปุ่ม ปุ่มไหนเอ่ย ปุ่มนี้มั้ง Monitor แล้วก็นี่ก็เป็น foot switch foot switch นี่ก็คือเป็นการ ควบคุม ควบคุม ช่อง ไอ้นี่ผมก็จำไม่ได้นะ ก็เคย เคยเข้าไปดูในใน manual แต่จำไม่ได้นะก็คือ เป็นสวิตช์เหยียบฮะ ไปควบคุม คุมบางบางอย่างก็เดี๋ยวเขา ต้องเข้าไปดู manual อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับ volume ของ ยู เอส บี ฮะ ยู เอส บี ด้านหลังนี่ฮะ เอ่อ ตรงนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ พอดีตัวนี้มันยาวไปหน่อย เอ่อ ปุ่มปรับ ปุ่มเมนคือตรงนี้ ปุ่มปรับทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ทีนี้มาดูด้านหลังของเครื่อง ตัวนี้ก็เป็น ช่องช่อง ยู เอส บี สำหรับคอมแล้วก็โทรศัพท์มือถือ ตัวนี้ก็ ห้าโวลต์ ดี ซี ก็เป็นจากอะแดปเตอร์ ถ้าเราถ้าเราใช้คอมเนี่ย ตัวนี้ไม่ต้องเสียบก็ได้ แต่ถ้าเราใช้ ตัว iPad หรือมือถือเนี่ย ต้องเสียบตัวนี้ด้วย เสียบตัว ตัวจ่ายไฟให้มันอะแดปเตอร์ไม่งั้นไฟไม่พอ ก็ทีนี้ก็มาดูตัว แอปพลิเคชัน นี่แอปพลิเคชันนี่คือการการปรับใช้ฮะการปรับใช้ ตรงนี้ ช่องมาช่อง Stereo Input ตัวนี้นี่นี่มานี่ Stereo Input นี้ ไมค์ ไมค์ Input Combo กีตาร์ Combo ยู เอส บี อยู่ด้านหลังนี่ชี้มาดูเมื่อกี้ ตัวนี้ Headset เห็นไหม Headset ก็ อันนี้ Head ช่อง Head Headset อันนี้ช่องไมค์ ส่วนตัวนี้ สี่ Pole Mini Input Output Jack ที อาร์ อาร์ เอส เป็นแจ็คโทรศัพท์ฮะแจ็คโทรศัพท์มันจะมีถ้าเป็น สามจุดห้า ทั่วไปมันก็จะมี สอง ขีด แต่ แจ็คที่ใช้กับตัวนี้ก็คือ สี่ ขีด ก็เสียบเข้าไปได้เลย Input Output ได้ ตรงนี้เพิ่มดนตรีประกอบและ Sound Effect จากอุปกรณ์สตรีมมิ่งหรืออุปกรณ์ภายนอกฮะนี่ภายนอก อันนี้ก็คือตัว Music อ่า Music ตัวนี้ก็ Audio ก็ออกไปสตรีมมิ่งก็ทั้ง Music ทั้ง Audio ก็ออก Audio คือเสียงเราฮะ ต่อไปฟังก์ชัน Loopback ใช่ไหม Loopback ก็คือการนำเอา Music แหล่งเสียงจากคอมพิวเตอร์ที่เราอาจจะเป็นตัวที่เราทำงานอยู่ฮะ เข้ามาร่วมกันในมิกเซอร์ตัวนี้ได้ แล้วก็พูดไป แล้วก็ มีเสียง music มาจอยด้วย แล้วก็ส่งออกไปพร้อมๆกัน นี่ก็เหมือนกัน จากคลื่นดนตรี คลื่นดนตรีก็เข้ามาได้แล้วก็ ผสมกับตัวนี้ แล้วก็ output ไปด้วยกัน Voice Chat App เพิ่มเสียงการแชทด้วยเสียงผ่านอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ Input Output ขนาดเล็ก สี่ ขั้ว อ่านี่นะฮะ ก็คงจะเป็นตัวประชุมทางไกล Mirror Streaming ด้วยอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ ยู เอส บี และอุปกรณ์ย่อยที่เชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน ก็อันนี้ไปที่ สตรีมมิ่งเหมือนกัน นี่ก็สตรีมมิ่ง อันนี้ก็จะเป็น ผู้ให้บริการ คือเขาส่งยังไงเนี่ยไม่แน่ใจนะ ส่งไปที่ host ส่งเข้ามือถือ ก็ทำได้ตามนี้ ทีนี้ก็มาดูข้อมูลที่ เป็นข้อมูลทั้งหมดของ ตัว AG ศูนย์หก กันฮะ ก็เป็น Mixer Live Streaming แบบ หก ช่องสัญญาณพร้อม interface ระบบเสียงแบบ ยู เอส บี ตัว interface ก็คือหมายถึงว่าการ การเชื่อมต่อระหว่าง คอมพิวเตอร์กับ Mixer ฮะ ก็เขาเขาถ้าไม่ถ้าไม่มี interface ตัวนี้เขาจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต่อใช้ร่วมกันไม่ได้ สามารถใช้ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์พร้อมกัน สอง ตัว ก็จ่ายไฟ phantom ได้ สอง ช่อง ระบบไฟ สี่สิบเอ็ด โวลต์ phantom power บนช่องสัญญาณ output Channel หนึ่ง Channel สอง หรือไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ หรือกล่อง ดี ไอ ก็ กล่อง ดี ไอ ก็คือเป็นกล่อง ที่ แปลงสัญญาณครับจาก unbalance เป็น balance เพื่อที่จะ ทำให้สัญญาณไปได้ไกลขึ้น หรือไม่ก็ปรับแต่งสัญญาณที่มันแรงนะก็ให้มันลดลงมา เพื่อนำไปใช้งานต่อไป Input ให้แทรกสลับกีตาร์ในช่องสัญญาณ Channel สอง ก็คือที่ให้ดูเมื่อสักครู่ก็จะเป็น มีช่องมีรูปกีตาร์โชว์อยู่ ถ้าใช้กีตาร์เราก็ ก็ไปกดปุ่มนั้น ก็ดูสัญลักษณ์ว่าการกดไหม กดมีช่องสามารถใช้ ไลน์ใช้กีตาร์ซึ่งเป็นช่องเดียวกันเราก็ดูสัญลักษณ์เอา ความละเอียดสูง ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง K K Hertz เอ่อก็ที่การบันทึกค่ะการบันทึกก็ ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง K Hertz ก็ละเอียดอยู่ เพราะว่าการบันทึกเสียงที่เป็น ดี วี ดี เอ้ย ซี ดี ซี ดี ที่เราฟังเสียงจาก ซี ดี ว่ามันเสียงชัดเจนแค่ไหน แต่ตัวนี้ มากกว่า ซี ดี เพราะ ซี ดี มันแค่ สิบหก บิต ตัวนี้ ยี่สิบสี่ บิต ก็ชัดเจนกว่า บันทึกเสียงได้สอง track สอง track ก็คือ เป็นการบันทึกเสียงดนตรี หนึ่ง track แล้วก็เสียงพูดอีกหนึ่ง track หรือว่าดนตรีก็จะเป็นที่อะไรอ่ะ ก็คือ เอ่อเสียงจากสองแหล่งว่าเนี่ย Input Output ขนาดเล็กแบบขั้วสีแบบสีขั้ว ที อาร์ อาร์ เอส ก็คือสี่ขั้วครับสี่ขั้วที่พูดให้ แจ้งไปเมื่อสักครู่ก็คือโทรศัพท์ แจ็คโทรศัพท์อะฮะมันจะมีสี่ขั้วอย่างหูฟังเนี่ยมันสี่ขั้วอยู่แล้ว สามจุดห้า ธรรมดาคือสองขั้วสเตอริโอธรรมดา ก็เพื่อรองรับแอปพลิเคชันการสตรีมมิ่งที่หลากหลาย Input และฟังก์ชัน Loopback ที่ยืดหยุ่นเหมาะการ Live Streaming หรือบันทึกเสียง ปุ่มปิดเสียงชั่วคราวเพื่อการ Live Streaming ที่สะดวกง่ายก็คือคือปุ่ม Mute ตรงนี้ ควบคุมง่ายและ เป็นมืออาชีพด้วยเอฟเฟกต์หนึ่ง touch ก็ คือคือปุ่มเดียวสามารถปรับได้ Com อี คิว Reverb แล้วก็ Amp Simulator มีแอปพลิเคชันให้ใช้ครับ ก็จะเป็น เอ จี Controller ก็ใช้ใน Windows Mac แล้วก็ iOS ก็ยังใช้กับ Android ไม่ได้ รองรับ Windows Mac โดยการเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี การเชื่อมต่อ iOS ผ่าน Apple Camera Adapter ต้องใช้แหล่งจ่ายไฟ ยู เอส บี ภายนอก อันนี้ก็เป็น สำหรับท่านที่เป็นไปใช้ตัว iPhone iPad รองรับ Android ด้วย Input Output ขนาดเล็กแบบสี่ขั้ว ที อาร์ อาร์ เอส ก็ Android เฉพาะเสียงครับ Input ระบบไฟแบบ ยู เอส บี ซี ก็ ห้า โวลต์ ดี ซี แล้วก็ใช้ไฟ เก้าร้อย มิลลิแอมป์ มีฟังก์ชัน Cubase เอ ไอ WebLab WebLab Case Cubase แอล อี and Rec in Share Rec and Share ก็อันนี้ผมจะไม่เคยใช้นะก็คงต้องเอ่อถ้าท่านไหนท่านไหนอาจจะซื้อไปก็ไปลองใช้ดู ถ้า ถ้ายังไงถ้าเกิดว่าใช้งานแล้ว เอ่อยังยังยังงงๆก็แจ้งมาทางเราได้ เราก็จะประสานงานกับทาง Yamaha เพื่อชี้แจงในเรื่องนี้ อุปกรณ์ผ่านการรับรอง โอ บี เอส มอบประสบการณ์ การสตรีมมิ่งที่ไร้รอยต่อด้วยโปรแกรม โอ บี เอส Studio เอ่อ โอ บี เอส เนี่ยผมก็ใช้อยู่นะในที่ใช้การคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยผมก็ใช้โปรแกรมนี้อยู่ โอ บี เอส บริษัท Able Better จำกัดผู้จัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้มีเว็บไซต์ชื่อ audioabout ดอท คอม แล้วก็มีโซเชียลมีเดียก็เป็น Facebook Facebook ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช ซี เอช ออดิโออะเบาท์ ส่วน ตัว ไลน์ แอด ไลน์ แอด ก็จะเป็น แอท audioable แล้วก็มีร้านค้าที่ ใน ไลน์ ก็คือ My Shop ก็มีมีสินค้าอยู่หลากหลาย ก็เข้าไปส่องดูกันได้ครับ แล้วก็บ้านตัว บริษัทอยู่ที่บ้านฟ้านันทวันครับถนนนราชมีนบุรีกรุงเทพโทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ไลน์ แอดก็ตามนี้ ถ้าสะดวกจริงก็ ไลน์ แอดก็ตรงนี้ดีกว่า สแกนเลย แล้วก็แจ้งความ จะจำนงเข้ามาว่าให้เราทำอะไรเพิ่มเติมให้บ้าง ส่งข้อมูลให้ไหม หรือว่าติดต่อทาง ทางทาง ตัว Yamaha ให้ไหม เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ ในการใช้งานได้ครับ ก็ ถ้าท่านผู้ชมชมวิดีโอนี้แล้วมีประโยชน์ ก็ฝาก กด ถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ